ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวใส่หนังกระติก ปืนหนังกระติกนะครับปืนหนังกระติกเอาตัวธนูเก่าตัวเล็กๆมันเสียแล้วนะครับเรามาดัดแปลง เป็นตัว ดัดแปลงใส่เหล็กเสริมเหล็ก ยิงหนังกระติกนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้หนังกระติก แต่ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มกดนะครับเป็นปุ่มกด เป็นปุ่มกดครับ ปืนหนังกระติกนะครับปืนหนังกระติก พับฐานได้ครับพับฐานได้ พับฐานได้นะเว้ยนะครับ พับฐานก็กดนี่ครับ พับได้พับได้ พับได้นะครับพับได้นะครับ ดัดแปลงครับจากอันเก่า ปืนเก่าที่เป็นด้ามไม้แต่มาเป็น ยิงหนังกระติกนะครับ ใช้ของเก่าให้เป็นประโยชน์ <laughs> ทำไปครับดัดแปลงครับดัดแปลง ดัดแปลงเดี๋ยวนี้ก็เสร็จจีนแล้วนะครับเดี๋ยวใส่หนังนะครับใส่หนัง ยิงหนังกระติกยิงลูกเหล็ก ลูกเหล็กลูกแก้วนะครับ ครับ ยิงลูกเหล็กลูกแก้วยิงได้หมดเดี๋ยวจะทำสีอีกหน่อยนึงกดปุ่มนะครับก็เลื่อนลงได้เลย นี่ก็ขึ้นมาได้เลยนะครับก็อยู่เลยครับ คิดก็ทำเลยนะครับ ดัดแปลงดัดแปลง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ <laughs> ชมคนเดียวชมเองนะครับชมกันเอง ทำคนเดียวกับชมคนเดียวนะเนาะ ครับ เดี๋ยวใส่หนังนะครับเดี๋ยวใส่หนังเสร็จก็ จะได้ลองดูนะครับว่า ความแม่นความแรง แบบไหนนะครับ เห็นใส่หนังสติ๊ก สองเส้นนะครับสองเส้นข้างละเส้นเท่ากับ4แรง 4แรงดึง นะครับ ก็ใส่หนังแล้วก็มาคล้องตรงนี้ครับ แล้วก็ ตีนเหยียบเลยครับตีนยันนะนี่เข้าไปนี่ก็ นี่ก็เล็งยิงได้เลย ใช้ลูกเหล็กนะครับลูกเหล็ก8มิล ลูกแก้วนะครับลูกแก้ว10มิล หรือว่า12มิลก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องมือเต็มเลยนะครับ ปืนด้ามไม้ ด้ามไม้ ปืนด้ามไม้ ปืนหนังกระติก นี่ก็กดลง ปล่อยลงไปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ทำเองใช้เอง ดัดแปลงจากเอาปืนเก่ามาผ่าเหล็ก แล้วก็ประกบนะครับ ยึดน็อต แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ